สบายดีพ่อแม่พี่น้องประชุมทุกคนเนาะเขาสู่ทรงแบบเนี้ยบ้าน,นนะเมื่อนี้ไปเกี่ยวเขาให้พี่น้องเลยเก็บบรรยากาศพี่น้องในเบิองเกี่ยวเขาให้ยังบเบื้องหนึ่เพราะว่าเมื่อน,นั้นจ้างเกี่ยวละครึ่งหนึ่งพี่น้องเลยเร็วแต่หนึ่งโมงจ้างเบิดมือแต่ว่าแล้วตอนเว้นจะเอาคนเมื่อนี้จ้างสามคนพี่น้องเนี่ยไป จำคนร,รูนเมืองน้ำหมอกนะกวอยู่พี่น้อยคน้อยก็ไปได้มั้ยพี่น้อยคน้อยก็ไปโรงเรียนก็บุกเข้าเลยพี่น้อยเมื่อกี้ไปผาาในโรงเรียนต์เด่นดีเปิดหมวยนะเปินให้ไปเผาเพื่อน ngoài lung này lung bó nó nói nó vòng bù ma khó quá này rồi tô nè tô tứ mươi này mua đây lúc thì rồi quay thải thì nó vừng ngủ quá này น้ำมันอัอา่างไปทไปบึงตอนฮอนให้ดีน้วยไปชิฮอ,อนให้แล้วพีด้วยเรื่ึงฮอนให้ดีนวจากพดเกือบจะปพดปีชังโคบ,บิดให้พันย่างเองพีน้วยอุ้มคนบาไว ทางสบายเลยเป็นยา่างยากเลยโอ้เ,ออเ,อเ,เพื่อนร้อนาาเลยกนะ็นาอันนี้ก็ไม่เรายังไปชงเพื่อนแตนนามดึงเนี่ย่มเพื่นอนยืนไน้น,นา อาบอพ่ชงเจ้าชีอยู่ในสายรู้เฮะ,ะยเมื่อป้าเอาเข่าอยังพันเกี่ยวย่งเมื่อนะี่อยู่ในผู้ชไปอน้นะอยาอยูนนขึ้เดียวเกี่ยวนะ เจ้าก็เกี่ยวเลยนะเจ้าก็เกี่ยวนะเจ้าจะเริ่มดูงหรอโอ้ทองผ้าเชิงามขนาดนี้อยากเขาไปอยู่ตมเห A grande ghép nhau trong pha diễn chai. Ton mong đuổi chẳng mừng được chẳng mừng được chẳng mừng được ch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 ừng được Chúc bữa nay hơi khuya kiểu gì thằng nào Nó Bây giờ đi bay, bay léo, Lên này Ừ à. Chàm ờ, Chàm thứ ạ Chàm <laughs> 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 <nào>? <laughs> ไปไปน้อยเราลุ้นตรงการมาสิแล้วหรือเปล่าุ่ nào nè nha ngẫu nhiên rồi bà ơi ơi má ơi nhìn ơi gì thế thiêng mình กินเกี้ยวะ <c ười> <า>ปันข้าเลยยังลงเกี่ยวพี่น้องตอนนี้กินเข้าเรียทีมหอยพี่น้องยังลงเกี่ยวข้าชิลิกุบไปเลยนี่นะแค <c ười> ่ของเจ้ยวอืมเี่หอม ยังโมอยู <are> <ised> ่นะทางนี้มันยังหมน้ำตกนี่โฮมกรบอกพี่น้งเวลาจะถุกะให้ยังทำแล้วพี่น้อง

Mẹ cái mô vừa nói. Mày mô em súp. Lay drop nặng để kiao yếm. Mày mô tần súp. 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 Mày mô tần เอาลุงย้ายเครื่องไปนาวันนี้ไปกินข้าตนาเลยแบบนี้ mặt là mặt cho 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 cho ยินค่ะขนาดน้องเขาอยู่ห้อเดี๋ยวเขาจะเกี่ยมหออ่อข้าวโอ้ตะอู่ผมก็มีเนาะโอ้เตะอู่ <c oughs> นี่ทั้งตัวอัวนนอนเาหน่อย่าเก่ยนะันห่อย้าหดก่อนดังไม่ได้ขึ้นน้ะเต็มนะยัง

เนี่ยฮะมกหง่ะว่าเลยฮะนี่นะอาจะก็โตขอบังลุงเราจะมึงไง Xếp <laughs> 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 <Chắc> là khỏi sự thề mà hùng xài đã À mà hùng chiêm hợp hay xếp ช่างน้อยชาลินป่าลิาานนาข้าวนะโอ้ยผัว,วปิงเกี่ยวข้าวโตพี่หน่อยบ้านลองบรรยากาศดีกัน Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn คายคไทยเขากินกันพี่เคยชีงยใ้าพิดไปตองไว้เนม่นตอนำยมันเนาะเยช่วยในไว้ก่อนแล้วแยายส่ไปตงนะองไปได้อ่ะมีกระเครื่องอย่างเงี้ยนะ

ก็เี้ยซมเนี่ยที Terror, ่ให้กงมา X สามยมี่สบเตตั้งยอนีายโอ้ระดับจอยบเซบเซบมัคดกาวเขาซื้อแลวปันเขาจะโคืนเฮานี่ตไปแรยกกอกยานจะจะโฉบวลงเงินจเอาละกเด้มาหุแพ้ข้างหน้าก็โบ

กันไปเอ็ดน้ำแล้วก็ใครน้ากับปัดติยาแหละวสวยจว,วยนีววย่ววมาบัน,นี่ครัก็จะได้เดินทางกลับเนะพี่น้อย<ม>เกีียวเข้าได้ประมาณ องซ้ำให้น้องมี่ชงซ้ำให้เขานาเข้าให้ดครึ่งนึงน้องมันซ้ำให้ไปเหมือนทางนะเพียงหาตังกล้องเฮียพี่น้องรบห,า,หา,าตังกล้อง,อง,ง,องได้ มหาอิทธิห็นจำเจ้าเฮียจุดได่จริงเลยคันว่า,าขาตั้งกล้องบเ่เฮียแต่เมื่อทั้งพุนได้คือสัมพันธ์ขาตั้งก,งงกงล,อลอ้องเฮียแล้วก็ทิ่แล้วมันเฮียอยู่ทางพุนไปลบมาหาทางพิมพี่น้องเดี๋ยวมากับบเห็นมาไม่ได้มีเท่าอ,อันเดียวนิดอันนิดน้อง จะเอาในใช้ออไอ้นั่นก็อ้ายหายอันเดียวนะั่นก็ได้ไอ้มาให้ชื่อมะให้มาเน,นี้ยเลยบดไม่จบคลิปเพียงิ๊แย่เหรนะพี่น้องเดินทางกลับกับบ้านนี้ฝาพกพ่อแม่พี่น้องกดชับจะให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อ,ตอไปเนาะ เดอกันใคนคลิปหน้าพี่น้องเลยบาย